เลี้ยงหมาก็ไม่ค่อยอาบน้ำหมา
ตัวเนี้ย ต้นไม้ต้นไม้สวย
ครับ
บ้านก็ไม่ทำความสะอาด แล้วเป็นผู้หญิง อายุก็เยอะแล้ว แต่ว่าแกโสด แล้วก็มีตังค์ใช่ไหมพอแกย้ายออกเนี่ย ผมบอกบ้านหลังเนี้ย ตอนนั้นผมย้ายไปเป็นคนแรกนะผมบอก
ต้นไม้สวย เขียวไปหมดเลย
บ้านหลังนี้ดูท่าทางมันจะดีที่สุดเลยว่ะสภาพมันใหม่สุดเขาบอก ท่านจะเข้าจริงป่ะบอกจริง บอกเดี๋ยว เขาบอกเดี๋ยวครับ แบบไปจ้างแม่บ้านทำความสะอาดมาเลยเนี่ยมาทำความสะอาดดูดฝุ่นเสร็จเขาบอกว่า เดี๋ยวครับไอ้บ้านเจ้าของบ้าน ผู้หญิงก็จริงนะชอบเลี้ยงหมาแต่หมานี่เหม็นที่หายเขาบอกเดี๋ยว มันจะต้องมีตัวอะไรนะ บาดเจ็บ
มา
เออผมบอกว่าไอ้งานใจเย็น เดี๋ยวรอ เอาไอ้ไอ้ยาฆ่านี่มาฉีดก่อน แล้วค่อยไปเข้าอยู่ทิ้งไว้สัก สักสักครึ่งวันหรือหรือวันหนึ่งเนี่ยอ่าผมผมจะเปิดประตูหน้าต่างทิ้งไว้เลย
อีกห้าร้อยเมตรเมื่อถึงวงเวียน
นะครับให้มันไอ้นั่น
ใช้ทางออกที่สามไปยัง
โอ้โห พอพอฉีดบาดเจ็บเสร็จใช่ไหม
เลขสามสามเก้าเก้า
ผมบอกว่าอีกสักครึ่งอีกสักสองสามชั่วโมงเจ้าที่ทำมา
ฮัลโหลอ่า
มาทำอีกรอบหนึ่ง
เออ
ผมว่าขับรถมีความสุขมากครับ
ผมกวาดมีจริงๆนะเต็ม
ดูป้ายก่อน
เราจะเป็นแบบผู้หญิงที่ ไอ้งานลูกทีมันทำไมสกปรกขนาดนี้วะ แต่เขาบอกว่าแก
นี่ไปทางซ้ายดีกว่า
ตังค์ ตังค์เยอะ
ดูวิวพระยืนอะไรนะ
เออ
แต่เราไม่ไปเราเลี้ยวขวาออก
ตังค์จะมีเยอะแยะทำไมไม่จ้างคนมาทำความสะอาดวะ รวยอะไรหนาเลย บอกผมว่า เจ๊
แกไม่ใช่ผู้หญิงมั้ง
ผู้หญิง
นั่นน่ะสิ
ผู้หญิง
แกไม่ใช่ผู้หญิงมั้ง
แกยังเป็นแกแกยังเป็นนางสาวอยู่เลยนะ
เออฮัลโหลแก้ว
เออแต่ชื่อนางสาวแต่ว่าไม่ใช่ผู้หญิง
ไม่ต้องหันมาเยอะนะลูก
ฮ่าฮ่าฮ่า
ขับไปเรื่อยๆนี่ไง
ฮ่าฮ่า
สมัยก่อนไม่ค่อยมี
ดูหน้าเฉยๆเราจะไปแล้ว
สองเพศแบบนี้เนี่ยแกนี่โอ้โห แล้วแก
ตอนนี้เราขับออก